สวัสดีครับ ผมเด็กชายหาญสวัสดิ์กับพี่นะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูต้มจืดตำลึงนะครับ ไปดูวิธีขั้นตอนการทำเลยครับ
พูดช้า
1. หมูสับกระเทียมนะครับ 2. ตำลึง 3. วุ้นเส้น 4. ผงชูรส 5. เกลือ 6. กระเทียม 7. พริกไทยนะครับ 8. ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสปรุงรสตาแม่ครัว ตอนนี้เลยนะครับ นำหมูมาผสมกับพริกไทยก่อนครับ พอประมาณ ไปนำวุ้นเส้นคลุกกับหมูนะครับ ผสมให้เข้ากัน ปั้นเป็นก้อนนะครับ ใส่ลงน้ำเดือดๆนะครับผม ครับใส่เกลือพอปลายช้อนครับ ผงชูรสนะครับ นิดเดียวพอ
อ่ะ
ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ประมาณ 2-3 หยดครับ น้ำมันหอย 2 ช้อนนะครับผม
เอา
นำช้อนค่อยๆคนนะครับ ระวังหมูแตกนะครับ เมื่อชิมแล้วรสชาติถูกปากครับ ให้นำตำลึงใส่เลยนะครับ ปิดไฟเลยนะครับผม
อ่ะ
มาชิมกันเลยครับ อร่อยครับผม